สวัสดีครับ FC นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงพวก มันจะมีมิจฉาชีพมาในรูปแบบใหม่นะ เหมือนพวกเปิดรับบริจาคอะไรแบบเนี้ย เปิดรับบริจาคไปช่วยคงช่วยคนอะไรแบบนี้ที่ผ่านมานะ เหมือนพวกหลายๆ คนที่เขาทำนะ พวกเป็นอะไรเนี่ย ไปช่วยคนตรงนั้นตรงนี้ เปิดบริจาคให้คนช่วยนะ ไปช่วยคนจงคนจนนะ ไม่ว่าจะอยู่ สปป.ลาว แล้วก็อยู่ไทยนะ เห็นหลายคนแล้วนะ มันแผงไปในตัวนะ ตอนนี้กำลังจะอวสานพวกนี้นะ เพราะว่าข่าวคราวมันโกงเยอะ คนใจบุญ คนสงสารก็ช่วยเอา ช่วยเอา โอนเงินไปช่วยอะ แต่คนที่เขาไปช่วยจริงก็มี ไม่ได้เหมารวมนะ คนที่ไม่ช่วยก็มี แบบเอาเงินไปก็เอาเงินไป 100 ช่วย 10 บาท เก็บไว้ 90 บาทนี่ก็มีเดี๋ยวนี้ พวกยูทูบเบอร์อะไรพวกนี้ที่เป็นข่าวเป็นคราวเห็นไหม โอ้โห เอานักบุญทุนคนอื่น เห็นป่ะ นี่แหละนักบุญทุนคนอื่นนะ ก็เก็บไว้อะ โอ้โห สบายเลยเดี๋ยวนี้ เริ่มอวสานแล้วนะ เพราะคนรู้ทันแล้ว เห็นไหม ที่ทำบุญในวงในวัด เขาก็เริ่มไม่ค่อยทำกันแล้วเดี๋ยวนี้ เหมือนผมเนี่ย ผมก็ไม่ทำแล้ว เพราะว่าเรารู้ไง เงินมันไม่ถึงผู้บริโภคจริงอะ ไม่ได้ถึงคนจน คนที่เอาไปช่วยจริงอะ เปิดรับบริจาค เอาความสงสารของคนอื่นมาถ่ายลง แล้วก็หลอกให้คนโอนเงินอะไรช่วย แล้วก็เอาเงินไปใช้เอง เห็นไหม เยอะแยะเดี๋ยวนี้ เห็นไหม ที่บิ๊กตงบิ๊กเต่าอะไรเขากำลังปราบอยู่ ปราบอลัชชี เห็นไหม พระแต่ละองค์พระดังๆ ทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้น่ะ ย้อนความสงสารของคนพุทธน่ะ คนพุทธน่ะ คนไทยเนี่ย คนไทยเนี่ย โห ขี้สงสารเรื่องทำบุญเนี่ย ผมว่าที่สุดในโลกแล้วคนไทยน่ะ รองลงมาก็เป็นพม่า พวกกะเหรี่ยง พวกพม่าเลย ทำบุญไม่เป็นสองรองใครพวกนี้ โอ้โห การแต่งตัวทำบงทำบุญนี่สุดยอดพวกนี้น่ะ ระดับหนึ่งผมยกให้ไทยอ่ะ ยกให้คนไทยเรื่องใจบุญที่สุดนะ เห็นไหม กฐินผ้าป่าแต่ละปี โอ้โห 5 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้าน โอ้โห ยิ่งทำยิ่งได้ เขาทำกันนะ โอ้โห รองลงมาผมให้พม่า พวกกะเหรี่ยงเนี่ย โอ้โห เรื่องทำบุญไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะนี่ โห สุดยอด ผมเห็นทำนะ โอ้โห เรื่องทำบุญมันก็เลยเกิดช่องโหว่ เกิดช่องว่างตรงนี้ให้คนแบบคนหัวหมอ คนพวกมิจฉาชีพนะมาทำท่าเปิดรับบริจาคทำบุญทำนู่นทำนี่ คนก็โอนเข้าไป ได้เงินก็ไปช่วย ทางช่วยก็ช่วยแหละ บางคนเขาก็ช่วยจริงแหละ แต่ส่วนน้อยช่วยจริง แต่ส่วนน้อย ส่วนหลายนะมันไม่ช่วยไง โอ้โห เดี๋ยวนี้น่ะ พวกรับบริจาคพวกอะไร โอ้โห มีเงินมีทอง มีรถมีลา ขี่รถสวยๆ หรูๆ โอ้โห คนโอนก็โอนเอา โอนเอา โอนจนไม่มีเงินที่จะช่วยแล้ว อันคนจนน่ะ โอ้โห คนขี้สงสารคนน่ะ โอ้โห เขาเลยเอาช่องว่างตรงนี้มาทำไง ไปช่วยน้ำท่วมตรงนั้นช่วยตรงนี้ โอ้โห คนก็โอนจัง โอนเงินกันช่วย คนละ 5 บาท 10 บาท คนละ 100 200 บางคนมีตังค์คนละหมื่น คนละพัน โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย เข้าบัญชีละหวานเจี๊ยบแล้วก็ทำท่าเอาไปมอบ ไปช่วยคนน่ะ ที่ว่าไป ถ่ายคลิปลงสงสารนะ ไปช่วยคนตรงนั้น ช่วยบ้านนั้น ช่วยบ้านนี่นะ โอ้โห ช่วยเป็นส่วนน้อย แต่ส่วนเอาเนี่ย โอ้โห หวานเจี๊ยบคนในเนี้ย ช่วง 5 ปี 10 ปีที่ผ่านมานะ โอ้โห กำลังฮิตเลย มุกช่วยคนเนี่ย มุกช่วยคนรับบริจาคเนี่ยกำลังฮิตเลย แถวลาวเราก็มี แถว สปป. แถวไทยก็มี โอ้โห กำลังฮิตเลย แต่ตอนนี้เริ่มหมดมุกละ คนรู้ทันแล้วตอนนี้ โอ้โห มันไม่ใช่อะ ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรลงไปแล้ว โอ้โห เอาขี้สงสารน่ะ เอาความลำบากลำบน ความขี้สงสารมาหลอกคนให้โอนตังไปช่วยนะ โอ้โห คนช่วยก็ช่วยเอา ช่วยเอา โอ้โห เพราะว่าเขาช่วยเขาได้บุญเนี่ย เขาไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว เหมือนคนไทย คนไทยเขาช่วยนะ เขาไม่ได้คิดอะไรแล้ว เขาทำบุญทำกุศลนะ เขาไม่คิดอะไรแล้ว แต่ว่าเหมือนมันรู้มา มันเสียความรู้สึกไงนะ มาทำแบบนี้ โอ้โห แล้วคนรับเปิดบัญชีไปช่วยคน โอ้โห มีเงินรวยเอา รวยเอา ซื้อรถสร้างบ้านกัน โอ้โห ใหญ่โตสวยงาม โอ้โห แล้วบางทีมันมาดูอันบ้านคนที่บริจาคนะ โอ้โห แทบไม่มีบ้านอยู่ ยังบ้านเช่าอยู่ แต่ช่วยคน คนใจบุญนะ โอ้โห เริ่มหมดมุกละ หลายคนแล้วที่ออกมาเริ่มหมดมุกแล้ว ที่ว่าเอามุกช่วยคนน่ะ แฝงด้วยมิจฉาชีพนะ โอ้โห เดี๋ยวนี้น่ะ ฝากไว้นะ ที่ใครกำลังทำอยู่แบบนี้ เลิกทำเถอะ เอามุกมาเปิดบริจาคแล้วก็ช่วยคนแบบนี้ เออ ช่วยคนมันเป็นการดีอยู่แล้ว ไม่ได้ว่าช่วยคน คนที่ดีก็มี ที่ช่วยคนน่ะมันดีอยู่แล้ว แต่บางคนน่ะ เอาเปิดบังหน้านะ แต่ว่า โอ้โห รับบริจาคแล้วเอาเงินไปใช้ส่วนตัวในครอบครัว ไปเที่ยวเตร่อะไรไป โอ้โห เลิกทำเถอะ ถ้าแบบนี้นะ เวรกรรมมันมีจริงนะ เดี๋ยวคุณจะไม่มีที่ยืนในสังคมนะ มันเริ่มหลายคนแล้วนะ เริ่มเห็นมาเนี่ย เริ่มเห็นมานี่หลายคนแล้ว โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลย นักบุญทุนคนอื่นเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนี้คนมันฉลาดแล้ว ที่มันช่วยไปว่ามันอยากได้บุญเนี่ยเลย แต่คนใจบุญเนี่ย คนไทยคนละ เขาคนใจบุญเรื่องทำบุญเรื่องช่วยคนเนี่ย ติดอันดับโลกแล้วผมว่านะ แต่ก็จะเอาความที่เขาช่วยคนขี้สงสารนี่มาหากินน่ะ ให้เขาช่วย ให้เขาโอนเงินช่วยทำบุญทำอะไรอ่ะ บางคนก็ว่า โอ้ย เขาก็ไม่บังคับให้ช่วย เออ เขาก็ไม่ได้บังคับให้ช่วย แต่เขาอยากช่วย ช่วยไปก็หวังเขาอยากให้ไปถึงคนที่รับจริงๆ คนที่ทุกข์ คนที่ยาก คนที่จน ทำบ้านทำเฮือนให้คนจริงๆ ไม่ใช่ว่าจะบริจาคให้ไปแล้ว คนรับบริจาคเอาไปครึ่งหนึ่ง ให้เขาครึ่งหนึ่งเนี่ย ค่าน้ำมงน้ำมันก็ไม่ว่า แต่อย่าเอาไปเยอะ เริ่มแล้ว เริ่มออกอาการแล้ว ตอนนี้เริ่มออกอาการแล้ว แต่ละคนน่ะ เริ่มจะเดือดร้อนนะ เวรกรรมมันตามทันแล้วตอนนี้น่ะ เลิกได้เลิกนะครับ ที่เอามุกนี้มาหากินนะครับ เอามุกไปถ่ายคลิปคนจนๆ คนทุกข์คนยากลงไปอ่ะ เลิกได้เลิกนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเลิกได้นะครับ เห็นแล้วมันทุเรศ เห็นแล้วมันทุเรศ เดี๋ยวมันจะเข้าตัว เห็นไหม ที่ผ่านมาน่ะ เขารู้หมดนั่นแหละ มันจะเริ่มหมดศรัทธาแล้ว เลิกได้เลิกนะครับ บางคนที่เราไปช่วย เราช่วยแค่ครั้งสองครั้งพอ ไปช่วยที่ถ่ายลง ไม่จำเป็นต้องไปช่วยเยอะๆ เพราะช่วยทำบ้านทำอะไรให้เขาแล้ว เขาก็ไม่ทำอะไรเนี่ย มารอแต่บริจาค แล้วก็สร้างเรื่องสร้างราวไว้ตรงนั้นตรงนี้ ขี้สงสาร คนก็โอนไปช่วย อ่ะ ผ่านไป 5 วัน 10 วันเดิม เอาอีกแล้ว คนเก่าแล้ว อ้าว ช่วยอีกแล้ว โอ้ แบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าคนที่ลำบากจริงๆ รอความช่วยเหลือจริงๆ มันเยอะ ไม่ได้มีแต่คนที่ว่าจำพวกที่ว่าเขาสร้าง หน้ากากมาหลอกเงินบริจาคของคนใจบุญแบบเนี้ยมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียชื่อเสียบ้านเสียชื่อเสียงเสียประเทศนะครับ แบบนี้เลิกได้เลิกนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ คนที่กำลังทำอยู่แบบนี้นะครับ ทำบุญเขาก็ทำบุญจริงๆนะ คนไทยนะเขาช่วยจริงๆอ่ะ แต่อย่าไปเอาความสงสารแบบนี้มาหลอกกันนะครับ มันจะมีกระทบระยะยาวนะครับ ขอร้องแล้วนะครับ อย่ามาทำแบบนี้นะครับ มันมีหลายเคสนะครับ ดูเนี่ย โอ้โห อะไรวะ เดี๋ยวช่วยไป เอาช่วยอีกแล้ว เดี๋ยวช่วยไป ช่วยอีกแล้ว โอ้โห แบบนี้มันก็ไม่สวยงามนะครับ อย่าไปเอาความแบบเนี้ย เขาไม่ได้โง่นะครับ เขาช่วยไปน่ะ เขาช่วยในความสงสาร เพราะว่าเป็นมนุษย์ด้วยกันน่ะ ที่เขาช่วย บางคนก็บอก โอ้โห เขามาหลอกแค่นี้ก็ช่วยเขา ช่วยเขาไป ช่วยเขาไป ดูพวกเนี้ย ตอนนี้เห็นไหม เขามีเงินมีทองกันหมดแล้ว ที่ว่าเปิดบัญชงบัญชีรับอ่ะ ที่ว่าคนช่วยไปก็ว่าโง่ เขาไม่ได้โง่ครับ เขาช่วยมนุษย์ด้วยกันน่ะ มนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน ไม่มีเขาก็ช่วยแบ่งปันกันนะครับ แต่ว่าถ้าช่วยไปแล้วก็รู้จักทำมาหากิน รู้จักเอาไปต่อยอด ไม่ใช่ว่าช่วยก็รอเงินบริจาค รอให้เขาช่วยอย่างเดียวแบบเนี้ย มันก็ไม่ไหวนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์แต่ละคนที่รับเปิดบัญชีรับไปช่วยคนนะครับ เราต้องทำด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์นะครับ ห้ามไปคิดเล็กคิดน้อยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วเราจะไปได้ยาวนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีหลายคนแล้วนะครับ เริ่มออกไลน์ออกอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เงินบริจาคเยอะๆ ก็เอาไปใช้ส่วนตัว ไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะ สร้างบ้าน สร้างรถ ซื้อรถนะครับ เลิกได้เลิกนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ถ้าอยากอยู่อาชีพนี้ยาวๆ นะครับ เตือนด้วยความหวังดีนะครับ อย่าเอาความสงสารมาหลอกกันนะครับ ให้เขาโอนเงินไปช่วยนะครับ ขอบคุณครับ